ไก่สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับกับ รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากเนาะ เมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสี่เนาะก็ มาที่ตัวรุ่นนะครับ
ตัวเด่นฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆเลยค่ะ
อ่า นี่เนาะของเมื่อวานนะครับ ตัวหลักเด่นรุ่นวิ่งนะครับ เด่นสองลูกสองวิ่งสองเนาะ สองหนึ่งเนาะเมื่อวานนะครับ มาดูวันนี้ครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับเด้อ
รถด่วน ข้ามโขงคนเมืองตากนะคะท่านผู้ชม
ที่ยี่สิบหกพยหกแปดนะครับ ชุดวินเหมือนเดิมลุงไก่ให้ไว้ ห้าตัวนะครับ หนึ่ง สี่เก้าแปดห้าครับหนึ่งสี่เก้าแปดห้าเนาะ ใส่แรงใส่เมื่อยสายออกกำลังนะครับ ตัวหลักเด่นรุ่นวิ่งเนาะเด่นแปดรูดแปดวิ่งแปดนะครับ
ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆ
เน้นนะครับลุงไก่จะเน้นที่ชุดวินเหมือนเดิมนะครับ เน้นที่ชุดวินครับไม่เน้นชุดเจาะเนาะ เจาะก็ตัวเจาะลุงไก่เจาะให้หกหางนะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่แปดห้า แปดเก้าสี่ห้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ นะ ข้ามโขงนะครับรถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากเนาะ วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาหกแปดนะครับ ชุดวิน ห้าตัวครับหนึ่งสี่เก้าแปดห้าครับหนึ่งสี่เก้าแปดห้าเด้อ ใส่แรงใส่เมื่อยใส่ออกกำลังนะครับตัวหลักเด่นวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งแข็งเนาะเด่นแปดรูดแปดวิ่งแปดนะครับ เน้นนะครับลุงไก่จะเน้นที่ชุดวินนะครับเน้นชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะเนาะ เจาะลุงไก่เจาะให้หกหางนะครับแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า แปดเก้าสี่ห้าแล้วก็เก้าหนึ่งครับ เน้นที่ชุดคือชุดวินนะครับ
ค่ะ
บางครั้งที่ลุงไก่จับให้เจาะให้อาจจะจะผิดเนาะอาจจะ
ค่ะ
ไม่เข้านะอาจจะ จับไม่ถูกเนาะ
ค่ะ ก็สองที่นั่งสามที่นั่งสี่ที่นั่งก็อยู่ที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมเน้นไปที่ชุดวินค่ะ
สามตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้นะครับ เอฟ ซี อยากได้สามตัวก็มาจับที่ ชุดวินนะครับจับนะครับภายในชุดวินนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะเก็บไปเลยครับเด้อ แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุดสุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็คำนวณไปตามสุดเนาะ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับเด้อ